ฉันเปิดใหม่ไปหลายรอบแล้วอะ
โอเคนับก่อนนับก่อน
เออ อืม
โอเคนะ แล้วก็เทอะไรต่อหยุด
ใครคนสังเกตว่ามันละลายหรือยัง
อันนี้2 กรัมแล้วใช่ป่ะ
อันนี้คือครึ่งแก้วอะ
อ๋อคือ copper คือสีฟ้า
เออ30เติมไป30แล้วว่าเซนติเมตร
ไม่มันต้องคนให้ทั่วก่อนไม่ใช่เราตอนนี้
ไม่เติมแอมโมเนีย
มีวิดีโอนะป๊อก
เนี่ยต้องให้โรย copper ก็คือสีฟ้าแล้วคนให้ทั่ว
ใช่รีบใส่เร็วรีบใส่แอมโมเนียอันไหนแอมโมเนีย
อะไร
แอมโมเนียแอมโมเนีย
มันน้ำไม่เหรอ เอาไป
แอมโมเนียจะเหม็นไงเร็วเร็วรีบใส่
ใครอะ
รีบใส่รีบใส่
รีบใส่ ใส่หมดแล้วคน
ใส่หมดเลยแล้วคน
ใครที่ว่างเอาแก้วแอมโมเนียไปล้างเลยเร็ว
แม่งเอ้ย
คนคนเร็วรีบคน
ล้างน้ำธรรมดาได้เลยค่ะ
คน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 
กลุ่มไหนที่ใส่แอมโมเนียแล้วเอาแก้วแอมโมเนียไปล้างเลยแล้วกลิ่นจะดีขึ้น
แม่งเอ้ย
ป๊อกทนหน่อย
คนแล้วไงต่อ
คนแล้วไงต่อ
เอ้ากูไม่ได้ทำไงหรอ
คนให้ละลายคนให้ละลาย
คนให้มันละลายก่อน
จนกว่านี้ละลาย
ระวังหกนะป๊อกอย่าให้มันเลอะมือนะ
ทำไงต่อ
ให้มันละลายก่อนดิหาดิหา
มันเยอะมาก
เร็วเร็วเร็ว ใครกลุ่มนี้ใครว่างอยู่
หมดเลยเหรอ มาแล้ว
ได้เลยไปเลย
รีบเอาบีเกอร์ที่มีแอมโมเนียที่ไม่ใช้แล้วรีบไปล้างออกก่อนเลยมันจะได้กลิ่นมันได้
ใจเก็บไปรอบเดียว
เมื่อกี้ถ่ายไกลไปหน่อยเป็นไรปะวะ
น้อยลงนะ
ฮะ
เมื่อกี้ถ่ายไกลไปหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู
ดูก่อน
หยุดให้หมดเลยเหรออาจารย์
ดูก่อนแล้วค่อยใส่เข็ม
อะไรนะ
ดูก่อนแล้วค่อยใส่เข็ม
ได้ก็ลอง
เฮ้ยมันจะไม่หยุดเหรอวะ
ไม่ก็มึงดูแล้วแต่เนาะ
เดี๋ยวกูลองนะ ตุนหมดเลยใช่ปะ เอาถ่ายดิ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
ดึงขึ้นเลย
นี่ผ่านใจ โอ้มันแข็งอ่ะ
มันต้องใช้แรงนิดนึง
ล้างอย่างเยอะๆล้างอย่างนี้แล้วก็บอกทั้งที่คนเลย
เออได้แล้ว
ปึ๊ดป๊อกสู้สู้
อะไรที่สัมผัสแอมโมเนียล้างให้หมดเลยกลิ่นมันจะได้ดีขึ้นนะ วิธีล้างง่ายมากผ่านน้ำก่อนเยอะๆผ่านน้ำก่อนเยอะๆ
อุ้ยเฮีย
โอ้ my god
อย่าให้มันโดนมือเราแค่นั้นเอง
โอเค แล้วมือกูแล้วหนึ่ง
เปิดน้ำเปิดน้ำโอเค
โอ้ไปล้างก่อนไหม
เอาไว้ไหนอะ
ฉันถือให้เอาไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปล้างก่อน
ถ้ามันโดนมือก็ล้างเลย
ไม่หยุดหรอกไปอย่างนี้แหละ แล้วรีบล้างรีบล้างรีบล้าง
ใครที่ฉีดเสร็จแล้วเธอจะเห็นเลยว่าสายมันค่อยๆจางลงจางลงใครเส้นเล็กจะจางเลยเนอะใครเส้นใหญ่อาจต้องใช้แท่งแก้วค่อยๆกดมันให้โดนซัลฟูริกเยอะๆหน่อยแต่อย่าคนแรงถ้าคนแรงสายมันจะขาดนั่นเอง
ยังไงต่อใส่เข็มเหรอ
ใส่เข็มใส่เข็ม
โอเคเนอะใช้แท่งแก้วช่วยได้ค่อยๆจุ่มมันลงไปโดนซัลฟูริกเยอะๆ
อ่ะเบลใส่ได้เบลใส่ แน่นๆนะเบล
เอาให้แน่นกดให้แน่น
แล้วก็เอาอันนี้ออกใช่ไหม
ดันตูดมันให้แน่นไปเลย
ไหน
โอเค
ฉีดยังกลุ่มนั้น
ต้องใส่ไหน
เอาแท่งแก้วค่อยๆกดให้มันโดนซัลฟูริกมันจะจาง
แล้วก็
อันนี้น้ำอันนี้ไอ้นั่น
ลงเร็วมาก
อันนี้ล้างเลย
ก่อนเร็ว
ชีใส่นี่ดิ
อันนี้ไม่ใช่น้ำนะ
เออก็ชีใส่ไม่ใช่น้
ฉีดใส่ซัลฟูริกก่อนอันไหนซัลฟูริก
ต้อง ใช้แรงพุ่งแบบปรืดเป็นเส้นๆเหมือนฝอยทอง
ต้องกดทีเดียวเลยนะเป็นสายเลยนะ
กดทีเดียวนะป๊อก
ำเอ้
วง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 
โอ้ย
การใส่มันจมน้ำได้ปะ
ได้หมด
เป็นสายๆนะป๊อกวนๆ
ค่อยๆเอาแท่งแก้วกดลงไปให้มันโดนซัลฟูริกเยอะๆมันจะได้จางเร็วๆนะ
กดแรงๆ
กดแรงกดแรงป๊อกหมุนด้วย
หมุนหมุนหมุน
อย่างนั้นแหละเส้นเล็กเลยกด
สู้ๆ
มันเหมือนน้ำนะ แน่ใจนะว่านั่นคือซัลฟูริก
อาจารย์แน่ใจ
โอเคโอเค
อีกนิดเดียว
พอถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่ายอยู่
อะไรนะเดี๋ยวก็รวบรวมอันที่เป็นแท่งๆ
ป๊อกแรงกว่านี้เร็วป๊อก
ไหวแล้วมึง
สู้ๆสู้ๆสู้ๆ
ใส่ด้วยป๊อกแต่เป็นป้า
เอาขึ้นมาไหมข้างบนไหมขึ้นมาข้างบนไหมแล้วก็ค่อยเทไหม
พอแล้วแหละพอแล้วแหละเอาเลย
อ้าว รีบล้างนะ กระบอกฉีดยา เข็มโลหะเอามาคืนกูนะ
อันนี้ต้องล้างป่ะเบล
วิธีล้างเข็มโลหะจับหัวเข็ม
ล้าง
แล้วยังไงต่อเสร็จแล้วปะ
โลหะแล้วบีบน้ำเข้าไปนั่นเอง
รอเหรอ
รีบล้างนะกระบอกฉีดยานะมันจะตันนะ
ล้าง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 
ทำไม อันนี้เอาอันนี้ไปล้างก่อนแล้วค่อยมาอันนี้ โอเค
ปิดก่อนเลยปะปิดเลยปะ
มาชุมก่อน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  เฮ้ยมันอ๋อมันต้องรอ
เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์กำลังจะเกิดขึ้น หยิบเลย
ที่สำคัญคือห้ามรีบเดี๋ยวขาด
<laughs>
เอานะ
เอาขึ้นมาลองดิเอาขึ้นมาลองจะได้ไม่หกขึ้นมาลอง
แทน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  อ๋ออันนี้
เอ๊ะ
มันก็มันขาดอ่ะ
อาจารย์สวยไหม
อาจารย์มันยังไม่สีฟ้าอยู่เลย
ล้างน้ำเพิ่มเนี่ย
อ๋อเหรอ
น้ำมีเยอะ บีกเกอร์ไปเทน้ำมาใหม่แล้วอีกรอบนึง YouTube นั่นเองแล้วส่งลิงก์ YouTube ให้ครูนะ ง่ายเลยเนอะ แล้วครูก็จะรวบรวมไปใส่ในลิงก์ YouTube ของครูนั่นเอง